คุณหนูอย่าเอาเรื่องนางตลับมาเลยนะเจ้าคะ มันเป็นญาติห่างๆของอีฉันเองนะเจ้าค่ะ พวกเราอ่ะเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำไปวันๆมันคงไม่มีอาจพอที่จะจ่ายชดใช้ค่าพนุ่งของคุณหนูหรอกเจ้าค่ะ อย่าเอาเรื่องมันเลยนะเจ้าค่ะ อีฉันไหว้แล้วเจ้าค่ะนะเจ้าค่ะ
อุ๊ย ใช่อีบ่าวคนนั้นจริงๆด้วยเจ้าค่ะคุณหนู แล้วเราจะทำยังไงต่อดีเจ้าคะ
กูเห็นแววตาที่คุณพ่อกับพี่พนัสมองมาแล้ว กูคิดว่าอีตลับนี่แหละ ที่จะต้องสร้างปัญหาให้กูแน่ เพราะฉะนั้น กูจะไม่เก็บมันไว้เป็นหนามยอกอกอย่างเด็ดขาด
เสร็จงานตรงนี้แล้วอ่ะเองก็รีบกลับบ้านไปนางตลับ ประเดี๋ยวก็คงมีลูกค้าเดินมาซื้อของกันแล้วล่ะ ข้าน่ะไม่อยากให้เองเสี่ยงเจอกับคนของท่านขุน
จ้ะนะ
เองจะจัดการกับอิงนางตลับยังไงก็แล้วแต่เอง ขออย่างเดียวอย่าให้ข้าและนายของข้าเห็นหน้ามันอีกเป็นอันขาดเข้าใจไหมไอ้ยอด นี่แค่ครึ่งเดียวถ้างานสำเร็จเมื่อไหร่เองมาเอาอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ
จ้ะ
จะรีบไปไหนเหรอจ๊ะ อยู่คุยเป็นเพื่อนพี่ก่อนสิ เฮ้ย ไหนมานี่ เฮ้ย เฮ้ย มานี่ อืม นักใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยหยุด บอกให้หยุด
ระวังนะแม่
มานี่เลยมึง
อะไรจ้าจ้าไม่เป็นไรลูกไม่ไม่เป็นไร
เฮ้ย นี่
ดูดูสิลูก
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะทำอะไรอ่ะ หล่อน หยุดด้วยทำอะไรอ่ะ
อย่ามายุ่ง เรื่องของผัวเมีย
ไม่ใช่นะเจ้าค่ะไม่ใช่เจ้าค่ะ
ได้ อยากไม่ใช่ไหม มึง
มาโนดระวังลูกมาโนดระวังลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลูกมาโนดระวัง
แม่ หล่อน หล่อน หล่อน
หล่อน หล่อน โชคดีแท้ที่มีดแค่เฉี่ยวไป
ขอบพระคุณคุณหญิงมากนะเจ้าคะที่ช่วยเหลือนางตลับมัน มันอุตส่าห์หนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่อีฉันช่วยเหลืออะไรมันไม่ได้มากเลยเจ้าค่ะ
ฉันก็เพิ่งรู้นะว่าหล่อนน่ะไม่ได้เป็นบ่าวที่เรือนท่านขุนแล้ว
ไม่ได้เป็นแล้วเจ้าค่ะคุณหญิง
เหตุการณ์เมื่อกี้ถือว่าหล่อนน่ะได้ช่วยชีวิตฉันไว้ฉันเองก็อยากจะตอบแทนหล่อนนะ หล่อนสนใจที่จะไปเป็นบ่าวที่เรือนของฉันไหม
จริงเหรอเจ้าค่ะคุณหญิง
นี่นางทองแมนนะ เป็นแม่ครัวใหญ่ของเรือนนี้ ฉันเห็นว่าหล่อนน่ะมีฝีมือด้านการทำอาหารดี ต่อจากนี้ไปหล่อนมีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารการกินของคนบนเรือนนี้ กับทองแมนก็แล้วกันนะ
เจ้าค่ะคุณหญิง มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงฮะอีทับทิม กูเลี้ยงมึงเสียเข้าสุกจริงๆ คนของมึงจัดการอีตลับท่าไหนฮะ คุณหญิงแม่ถึงได้รับมันเข้ามาอยู่บนเรือนแบบนี้อะ แล้วถ้าพี่มนัสเจอมันเข้า กูไม่ต้องเสียผัวให้มันหรอกเหรอ
แต่ แต่คุณมนัสรักคุณหนูของบ่าวนะเจ้าค่ะคงไม่ทำอะไรอย่างที่คุณหนูกลัวหรอกเจ้าค่ะ
แต่กูไม่ไว้ใจใคร นอกจากตัวของกูเอง เพราะฉะนั้น กูจะต้องหาทางกำจัดนางตลับให้ได้ ก่อนที่มันจะทำกูเจ็บ
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร สักกี่ปมในใจต้องล้างให้ได้สักวัน ให้จดจำว่าเลือดหยดนี้เลือดกากีที่เคย